ลองหลับตา แล้วฟัง คุณได้ยินไหม อากาศกำลังสื่อสารบางอย่างกับเราอยู่ วันนี้พวกเรามาปกป้องอากาศกับค่าย TCP Spirit อาสาอากาศ แคมปิ้งฮิมดอยเชียงดาว เรียนเรื่องราวป่าชุมชน มาถึงอาจารย์ก็ปูพื้นฐานอย่างแน่น
วิกฤตโลกรวนนะครับ หรือว่า climate change ก็เริ่มส่งผลกระทบต่อในเชิงเศรษฐกิจด้วย
คาร์บอนเครดิตเรามองว่ามันเป็นเครื่องมือค่ะ ที่เราจะส่งเสริมให้คนอยู่กับป่าได้อย่างยั่งยืน
ทุกวันนี้มนุษย์เราปล่อยก๊าซคาร์บอนออกมาเยอะมาก เราจึงต้องช่วยกันดูแลอากาศเพื่อลดคาร์บอนให้น้อยลง เรียนรู้แล้วก็ไปลงมือทำกันเลย
การปกป้องป่าคือการดูแลอากาศอย่างยั่งยืนค่ะ
ต้นไม้ใหญ่ เล็ก พันธุ์ไหนก็ดูดซับและกักเก็บคาร์บอนได้ ขุดแนวกันไฟช่วยป้องกันไฟป่า วัดคุณภาพหน้าดิน ดินดีก็มีส่วนช่วยลดคาร์บอนได้เหมือนกันนะ
พยายามที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองให้อยู่คู่กับแผ่นดิน อยู่คู่กับผืนป่าแห่งนี้
พวกเรา TCP Spirit อาสาอากาศขอเป็นส่วนหนึ่งที่จะปกป้องดูแลอากาศให้ดีที่สุด
ค่ายอาสาอากาศสำหรับผมนะครับคือเห็นหลายๆคนที่มี passion เหมือนกับเราที่อยากจะเห็นโลกใบนี้มีอากาศที่มีคุณภาพที่ดีขึ้น
เป็นความรู้ที่เราเนี่ยได้ไปลงพื้นที่จริง ดูวิธีการจริง ดูวิถีชีวิตคนจริง ๆ ค่ะว่าเขาเนี่ยทำกันยังไง
อากาศมันดีกว่านี้ได้ครับ ถ้าทุกคนปลุกพลังร่วมมือกันครับ
คุณล่ะ ได้ยินแล้วใช่ไหม เสียงจากป่าไม้ จากธรรมชาติ จากอากาศ ที่กำลังสื่อสารกับเราทุกลมหายใจ เราทุกคนสามารถช่วยกันเป็นการ์ดให้กับอากาศได้นะ ติดตามทีสิทธิ์ของเหล่าอาสาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที ซี พี ดอท คอม.